ดันไปดันไปดันไป อย่าหยุดอย่าหยุด ที่รี่เลย สุดยอดการเดินทางแล้วเบื้องต้นดีแล้วนะครับ ดูการเข่าข้อลอยวีหรือไม่โปรดติดตาม เป็นคือจังใจสั่นแท้ครับ เอาเป็นแล้วนะครับ เอ็นออกคอยไป อย่าเลี้ยวหลายครับ อย่าเผาดันนะครับ อ่าข้อลอยวิครับข้อลอยวีวะ ข้อดีนะครับข้อโจข้อสู้ดีเหลือเกิน ล่างไป เบรกติดเรียบร้อย โอ้อา เป็นบังไฟราคาสูงเติบนะสามสิบเจ็ดสิบรอลุ้นกันต่อไปครับเข่าโฮมก่อนสามร้อยแปดสิบพันไปแล้วนะครับ เก้าสิบก็ผ่านแล้ว เก้าสิบผ่านแล้วมองเลขสี่ร้อยพุ่นแล้วนะครับผม เป็นบังไฟเพิ่นว่าเอาลำโตของแอดมา ล่างเองบ่ฮู้ว่าแม่นหรือไม่นะครับเป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่เขาไปหน้าฐานนะเพิ่นแจ้งมานะครับ ตามลงมาตึงสี่ร้อยห้าคะแนน สี่ร้อยสิบคะแนนนะครับผมหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ